สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำกระถางปลูกต้นไม้นะครับ ก็จะขึ้นแบบทรายด้วยกระมังตัดก้นนะครับ ก็จะเป็นความกว้างอยู่ที่ 50 นะครับ ความสูงจะอยู่ที่ 18 เซนติเมตรนะครับ เราจะทำแบบไม่มีแบบปั่นนะครับ ก็จะขึ้นทรงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนลวดลายนะครับ ก็แล้วแต่จินตนาการของใครของมันนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ ตรงนี้ก็ตัดขากระถางครับ หลังจากตัดขากระถางเสร็จก็มาเจาะรูระบายน้ำครับ ตอนนี้ผมกำลังทำขอบปากกระถางนะครับ จะใช้เป็นท่อ PVC ผ่าครึ่งนะครับ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยครับผม